สวัสดี FC นอตตี้ครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น็อตตี้วิบับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น็อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์ก็อยู่ที่ปู่องค์ดำนะครับ พร้อมกับผลไม้ เก้าอย่างอันนี้มีอยู่สองชุดแล้วก็ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอก นะครับสองชุดดอกกุหลาบนี้ครบแล้วของปู่เวทปู่องค์ดำ ย่ามณีจันทร์ก็ขาดผลไม้ผลไม้ก็ตอนนี้มีสองจริงๆต้องเป็นสามก็ ถือว่าค้างปู่ไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำมาแก้บนให้ปู่อีกวันนี้ก็ขอหน่อย สามตัวตรงๆก็บนผลไม้เก้าอย่างสองชุดแล้วก็ดอกกุหลาบเก้าเก้าดอกหนึ่งชุดก็จะเป็นผลไม้สามชุดนะปู่นะครับ สาธุครับอ่ะ ฮานอยวันนี้เราเด่นแปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปดครับแปดสาม แปดศูนย์ สามศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสี่ฟังอีกครั้งครับแปดสาม แปดศูนย์ สามศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็แปดสี่ครับสามตัวมีแปดสามศูนย์ แปดสามหนึ่ง แปดสามเจ็ดฟังอีกครั้งแปดสามศูนย์ แปดสามหนึ่งแปดสามเจ็ดเม็ดเดียวแปดสามสามแปด ฝากทุกคนกดไลค์ด้วยใครจะมาไหว้ปู่ก็ส่งน้ำสิบถึงสิบ สิบแปดนะครับสิบหกนี้มีงานใหญ่มีวันไหลนะก็มาเจอกันได้กับบอลนอตตี้อยากมาเจออาจารย์มาช่วงบ่ายแล้วกันขอบคุณทุกคนครับไปแล้วฝากกดแชร์ด้วย
ห้ามพลาด งานใหญ่ งานวันไหล ประจำปีเมษานี้ งานใหญ่สงกรานต์วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานเริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา ณ ลานจอดรถตำหนักปู่ใหญ่ อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคี ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์มาเล่นน้ำสนุกสนานกับเสียงดนตรี พบกับเออนุชาปะทะหงฟ้าหงสา อาจารย์น็อตตี้จัดให้บ้านเรา อย่าลืม อย่าพลาดหม้อมวลน้ำกัน บ้านเฮ้าหน้ามน ต้องที่หนึ่งไม่แพ้ใคร
ของมาตอนมายาม มาเอาบุญนำหด